สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับมาแล้วนะฮะสลับในชุดสรุปเนาะก็หลังจากที่ได้ดูสูตรก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับสรุปในงวดที่แล้วเข้านะฮะเข้าทั้ง 25 แล้วก็ 28 เลยนะครับอยู่ในบ้านนี้นะครับฟันเน้นๆ2นะฮะสายรูดสายวิ่งฟัน 2 เน้นๆนี่ก็นะครับยินดีด้วยเนาะใครที่เป็นแฟนๆ FC จะยงนะฟัน 2 ให้ตัวเดียวยินดีด้วยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ก่อนจะไปดูนี่ก็มาดูในที่ในสถิติเลขที่ออกกันก่อนเลยนะครับในงวดที่แล้วให้ไป 789 เนาะอ่ะก็มา 8 นะนี่แหละมันก็ออกเลขเดิมที่มันเคยออกนั่นแหละนะครับแต่ผมให้ไป 7874 นะอ่ะผลในงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน 80 2 5 2 8 8 0 2 5 2 8นะครับเนาะอ่ะมาดูนะครับในสถิติเลขที่ออก 28 บนนะก็ 28 บนนี่ก็เพิ่งออกไปเลยนะครับน่าจะเดือนที่แล้วนี่แหละนะครับออกไปไม่นานนี่แหละนะครับสำหรับในเลข 28 บนนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ที่ออก 28 แล้วก็จะเป็นนะครับในที่ใน 1 6 3 2 2 8 นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ใน 6 4 4 7 นะครับแล้วก็ 8 7 นะครับ จะออก 4 7 8 7 ไหมนะครับ เลขพี่เลขน้องกันเนี่ยเนาะ เลขออก 28 นี่มักออกเลขพี่เลขน้องครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นที่ใน 9 9 4 5 2 8 นะครับ ก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน 2 4 8 9 9 4 นะครับ มันเป็นเลขพี่เลขน้องมันก็เลยมาพี่น้องอีกเนาะ4 5แต่ล่าสุดมัน ไม่มีพี่น้องนะ <coughs> ก็อาจจะเป็นพี่น้องก็ได้นะ <coughs> ก่อนหน้านี้นะฮะก็จะ28บนนะก็เป็นที่ใน41 95นะครับแล้วก็28ถัดมาเป็น36 30แล้วก็99นะครับ เท่าที่ดูในตรงนี้ก็มี4นะมีเด่น4เยอะเนาะ มีเด่น4แล้วก็มี9เนาะ มี8เนาะ498นะ มาแน่ๆนะในงวดนี้นะครับตามสถิติแล้วเนาะ498ส่วนก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน5 4 1 8 2 8ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน5 7 7 9แล้วก็39นะครับ แล้วก็อีกช่วงสุดท้ายนะครับที่เลขออกนะครับในที่ใน28นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ 5 2 7 0 2 8นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่5 1 0 6 1 0นะครับ นะแล้วนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในเลขนะครับที่ออกนะครับในที่ใน28บนนะครับถัดมานะครับมักจะออกเป็นเลขไหนนะครับเนาะนี่เลยนะเท่าที่ดูนะครับช่วงหลังนี้ก็มีในที่ ใน9เนาะ มี9มี9มี9นะครับ9มา3ช่วงเลยนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ มี9เด่น9จะมาไหมนะครับเนาะเพราะว่าช่วงล่าสุดเนี่ยมันไม่มี9นะหลังจากที่มันมาเยอะๆเนี่ยนะครับซึ่งมันไม่มีถัดมามันก็ต้องน่าจะมี9นะในวันนี้ผมว่า มีลุ้นนะ มาแท้ๆมาแท้ๆนะครับเนาะอาจจะมาไม่มาออกไม่ออกนี่ก็รอลุ้นเลยกันก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปก็ได้นะครับเนาะเลขพี่เลขน้องนะมีโอกาสมาไหมนะอันนี้ก็มีพี่น้องเนาะ พี่น้อง89พี่น้อง87ถ้าพี่น้องก็ซื้อที่มันไม่ซ้ำกันอยู่ในนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเลขพี่เลขน้องนะครับ มันมา01มา89มา97นะมันก็เลขใกล้เคียงกันเนาะ หรือว่าล่าสุดเป็น90นะถ้า9มาเป็น90 98ไปแล้วเนาะเนี่ยเนาะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้คู่เดียวก็ได้นะครับ ก็ลองไปดูในชุดสรุปกันนะว่าจะได้เลขไหนนะครับ นะฮะก็หลังจากนะครับที่ได้ดูนะครับสลับในสถิติเลขที่ออกกันไปแล้วนะครับเนาะก็มาดูในชุดสรุปนะฮะในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยเนาะนะครับใครที่นำเลขเด่น2นะครับไปจับนะที่ผมให้ไปตัวเดียวเลยนะใน FC ตัวยงนะครับฟัน2ตัวเดียวนะครับก็เจาะเข้านะครับในที่ใน28นะครับ25เนาะนะเสียดายที่ผมไม่ได้จับให้ไปอยู่ใน FC ตัวยงนะครับแต่ก็ฟัน2นะครับเนาะเน้นๆนะครับเน้นๆ27ตัวเดียวเลยเนาะในงวดที่แล้วนะครับออกมา28นะแล้วก็25นะครับมาดูกันนะฮะสำหรับในวันนี้แล้วกันสำหรับในลาวพัฒนาก็งวดที่แล้วใครถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับงวดที่แล้วใครไม่ถูกนะงวดนี้ก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในงวดสุดท้ายนะครับของเดือนกรกฎานะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาผู้สุดท้ายนะครับของเดือนนี้คาดการณ์ว่านะครับสำหรับในเลขเด่นก็น่าจะมีในที่ใน3 9 1นะครับเด่น3เด่น9เด่น1นะฮะก็หวังว่าจะมาสักตัวหนึ่งนะครับหรือเป็นไปได้ก็อยากให้มาสัก2ตัว3ตัวแล้วกันนะครับงวดที่แล้วให้ไป2 3 4นะก็มาในที่ใน2นะครับ2มาบนมาล่างเลยเนาะนะครับนี่แหละเลขเด่นนะครับก็ขอให้โชคดีด้วยกันหรือบางท่านอาจจะเอาตัวเด่น3ตัวนี้นำไปจับสลับกันก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับส่วนในที่นะครับในจับคู่วันนี้ก็จะเป็นในที่ใน39 36 3นี่38นะครับเขียนดูแต่3เก่านะครับ บอกบอนะครับ32 37เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน35นะครับสำหรับในเด่น3ก็หรือถ้ามันเยอะไปนะครับหรือถ้าไหนชอบในเด่น3ก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในเด่น3ก็ได้นะครับคนจะถูกนะซื้อตัวไหนก็ถูกเนาะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะเนาะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะฮะคนสิถือเลขซื้อตัวใดก็ถือนะครับเนาะซื้อเอาโหลดเลือกเอาโหลดเด้อนะครับเนาะใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะครับนำเงินถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็อาจจะช่วยเหลือนะครับพี่น้องชายแดนนะครับก็ได้เนาะช่วงนี้นะครับเนาะโอนบริจาคคนละเล็กคนละน้อยช่วยกันนะใครที่โชคดีถูกหวยนะครับส่วนในชุดหนึ่งก็จะเป็นในที่ใน98 92 96 97 94แล้วก็จะเป็นในที่ใน91เนาะ สำหรับในเด่น9นะฮะหรือใครชอบในเด่น9ก็อาจจะซื้อไว้6ชุดนี้ก็ได้นะครับเนาะคนจะถูกนะซื้อแค่ชุดในเด่น9อาจจะซื้อไว้ตรงๆก็ได้นะครับหรืออาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตร3ตัวก็ได้เนาะสูตร3ตัวก็ตัด2ตัวเข้าบ่อยนะครั้งก่อนก็เข้า3ตัวนะครับสูตร3ตัวก็มีทั้ง3สูตรเลยไม่ว่าจะเป็นในที่ในสูตร1 9 2 0 5 2แล้วก็สูตร2 8 4นะชื่อสูตรซื้อสูตรนะครับเนาะ ชื่อสูตร3ตัวนะครับไม่ได้ใบ้หวยวันนี้นะครับเนาะ <laughs> นั่นแหละก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในก่อนหน้านี้ก็ได้ นะครับในตัวกันวันนี้ให้ไปที่17 18 14 13 10และก็จะเป็นในที่ใน12นะครับสลับในชุดในเด่น1ก็หวังว่า1จะมาแล้วกันนะฮะหวังว่า1จะมีเนี่ยยังไงก็ขอให้โชคดีเข้าตรงๆออกตรงๆนะครับก็แล้วกันนะครับสลับในวันนี้นะครับน้องงวดวันนี้เฮงๆปังๆแล้วกัน3ตัว910 532แล้วก็735นะครับ ในงวดที่แล้วนี่3ตัวนี่ผิดไปแต้มเดียวนะครับเนาะให้ไป538เนาะ ออกมา528เนาะในงวดที่แล้วนะครับเกือบเข้าตรงๆแล้วเนาะ3ตัวในงวดที่แล้วนี่นะครับในงวดนี้ก็ลองติดไว้แล้วกันนะครับเผื่อโชคดีเข้าตรงๆอีกชุดหนึ่งเป็น489 538ให้คือเก้านี่แหละนะครับเนาะแล้วก็213นะครับ3ตัว3ชุดติดไว้นะฮะติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมติดเลขเดิมไว้ด้วยนะอาจจะออกเลขเดิมก็ได้ในงวดนี้นะครับก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในเลขที่ออกล่างก็ได้เนาะในสถิติหวยลาวที่ออกล่างนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกับหวยลาววันนี้แล้วกันนะครับ นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูสรุปกันไปแล้วนะครับแล้วก็มาดูในเลขที่ออก6งวดที่แล้ว68ล่างนะครับสถิติเลขที่ออก68ล่างนะครับเนาะมันออกเลขเดิมไหมเหมือนในครั้งก่อนนะครับเนาะ ซึ่งในล่าสุดนะฮะก็ออกไปนี่นะครับก็จะเป็นในที่80 25แล้วก็28นะครับก็จะมาดูในเลขที่ออกล่างนะครับ25ก็ยอมรับว่าออกเยอะจริงๆนะครับสำหรับใน25ล่างเนี่ยนะครับครั้งก่อนก็ ออกรู้สึกว่าเดือนที่แล้วนี่แหละล่าสุดนะครับไปดูในสถิติก่อนหน้านี้นะฮะ ที่ออก25ล่างนะครับก็เป็นในที่ใน89 25 97 68 21 46นะครับ จะออก2146เหมือนกันไหมนะครับแล้วก็ไปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน3 6 2 5 3 2นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นที่ใน9 6 7 9 8 5นะครับ ทั้ง2ช่วงนี้ก็เลขก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่มีในช่วงนี้นะครับที่เลขออกเหมือนกันเลย2 5 2 8นี่2 5 2 8เหมือนกันเลยออกเหมือนกัน4ตัวเลยนะครับหรือว่าจะ ออกมาเหมือนกันในงวดตรงนี้ไหมนะครับก็ไม่แน่นะครับในงวดที่มันออกคล้ายๆกันนะครับ ส่วนก่อนหน้านี้นะครับออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ใน51 2 5 5 2นี่2 5 5 2ออกบนล่างเลยครับถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน9 6 8 7 2 1แล้วก็ก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ใน9 9 9 2 5 2 9นี่2บน2ล่างเหมือนกันเลยนะถัดมาเป็น7 3 8 2 3 3นะครับแล้วก็ไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่0 0 0 0 2 5 8 8นะครับถัดมาเป็น3 6 5 7 2 0นะครับก็เอาอีกสักช่วงหนึ่งแล้วกันเพราะว่ามันออกเยอะนะครับ2 5ล่าง แล้วก็จะเป็นนะครับในที่ใน3 6 2 5 7 2ถัดมาเป็น0 3เป็น0 5นะครับ0 5 4 6 6 7และนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในเลขที่ออก2 5ล่างนะครับเนาะสถิติที่ออก2 5ล่างสลับเป็นหวยลาวถัดมานะครับมันพอจะเป็นเลขไหนไปได้บ้างนะครับถ้าไล่ดูในตรงนี้เลข ใกล้เคียงก็น่าจะเป็นในที่ใน 6 7 8เนาะมี6มี7มี8 7 8 8มี7มี6มี7เนาะ ติด6ติด7ไว้แล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดเนาะจากเท่าที่ดูสถิตินะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาอาจจะไม่มี6อาจจะไม่มี7เลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับหรือจะออกเหมือนในงวดนี้นะครับนี่ เพราะว่า4ตัวมันออกเหมือนกันเลย25 28เหมือนกันนะครับ จะออก79กับ85เหมือนกันไหมถ้าไม่ออกเหมือนกันมันก็อาจจะสลับตำแหน่งกันก็ได้นะเป็น78 78หรือ75หรือ95 98นะครับหรือ69เนี่ยนะอยู่ในตรงนี้นะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปกันก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ